สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส TOEIC GET-GO episode ที่ ห้า ครับ ซึ่งเป็น episode สุดท้ายในคอร์ส TOEIC GET-GO แล้ว ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงใน episode นี้นะครับ episode ที่ ห้า ครับผมเป็น episode ที่เราจะมาตะลุยข้อสอบเสมือนจริงของ TOEIC กัน เรียกว่า TOEIC Mini Test ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าข้อสอบจะเป็นแบบกระทัดรัดนะครับแบบสั้นๆ แบบมินิแต่บอกเลยว่าอัดแน่นเต็มไปด้วยสิ่งที่เราเรียนรู้ได้มากมายแน่นอนครับผมเพราะความพิเศษของ test ฉบับนี้ต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าผู้ออกข้อสอบนั้นเป็นเจ้าของภาษาโดยตรง และเป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกข้อสอบที่เป็นทีมของสถาบัน Angkriz ที่ได้ออกข้อสอบและตรวจข้อสอบไม่ใช่แค่ TOEIC แต่รวมไปถึง IELTS และข้อสอบอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยครับว่าความยากและความท้าทายของข้อสอบฉบับนี้พิเศษแน่นอนครับ และองค์ความรู้ที่เราจะได้จากตรงนี้เยอะจนเราสามารถนำไปใช้ได้อย่างกว้างขวางแน่นอนที่สุดครับ ใน episode นี้นะครับผมจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกจะเป็นส่วนทำข้อสอบ ซึ่งก็คือในคลาสแรก หรือในวิดีโอถัดไปนี่เองนะครับผมในนั้นจะเปิดเทปนะครับหรือเปิด audio เพื่อให้นักเรียนฟังประกอบการทำ listening test ใน part ที่ หนึ่ง ถึง part ที่ สี่ ของข้อสอบชุดนี้นะครับผมและหลังจากนั้นก็จะมีตัวจับเวลาเป็นเครื่องกำหนดเวลาระหว่างทำ reading test นะครับใน part ที่ ห้า ถึง part ที่ เจ็ด ของข้อสอบชุดนี้นั่นเองนะครับผมและในวิดีโอที่ สอง เป็นต้นไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนของการเฉลยลงลึกข้อสอบนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันครับว่าข้อนั้นตอบถูกเพราะอะไรนะครับมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เราตอบตรงนี้ มีเทคนิคเคล็ดลับ trick อะไรบ้างที่เราสามารถใช้ในข้อนั้นๆ หรือใน part นั้นๆนะครับผมรวมไปถึงการเรียนรู้ในเชิงของคำศัพท์ที่น่าสนใจและสำคัญที่เราจะต้องเก็บตกกันตลอดในข้อสอบนี้แน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำข้อสอบกันนะครับผมอยากให้นักเรียนเตรียม answer sheet ให้เรียบร้อยนะครับผมโดยไฟล์ answer sheet นี้หรือกระดาษคำตอบนี้ได้แนบมาไว้อยู่ในส่วนของ material ของคอร์สนี้นะครับผมนักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ปริ้นออกมานะครับแล้วก็ใช้ดินสอในการฝนคำตอบจริง ๆ ด้วย เพราะว่าการที่เราใช้ดินสอฝนจริงในระหว่างการฝึกเสมือนจริงใน TOEIC นั้นเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะครับผมที่จะช่วยให้เราได้คุ้นเคยกับกระบวนการระหว่างการสอบจริง แล้วมันมีผลต่อเรื่องของการใช้เวลาในห้องสอบด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดนักเรียนไม่สะดวกที่จะ print answer sheet ออกมาก็ไม่เป็นไรนะครับผมนักเรียนสามารถใช้กระดาษ เอ สี่ ว่างๆเปล่าๆก็ได้นะครับผมแต่ก็อยากจะสนับสนุนให้นักเรียนฝนวงกลม แทนที่จะใช้เป็นการกากบาทธรรมดา เพราะในห้องสอบเราต้องฝนวงกลมอย่างเดียวนะครับในการฝึกทำข้อสอบ TOEIC นะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดนี้ในคอร์สหรือจะเป็นชุดอื่นใดก็ตาม ผมสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนฝึกทำข้อสอบแบบเสมือนจริงให้มากที่สุดนะครับผมนั่นก็คือมีการใช้ answer sheet ใช้ดินสอ และมีการฝนจริง และมีการจับเวลาจริงตลอดนะครับผมเพราะสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราคุ้นเคยกับสถานการณ์ที่เราจะเจอจริงในห้องสอบนั่นเอง และการทำข้อสอบด้วยตัวเองก่อนก่อนที่จะเข้าสู่เฉลยเลยเนี่ยเป็นการวัดและประเมินระดับความสามารถของเราทำให้เรารู้จุดแข็งจุดอ่อนที่เราจะต้องนำไปปรับปรุงได้เป็นอย่างดีครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำข้อสอบชุดนี้กันในวิดีโอถัดไปกันเลยครับ ขอให้โชคดีครับ Wish you best of luck.
ที่ผมแนะนำเป็น tricks มาเนี่ยนั่นก็คือตาดูหูฟังนะครับ look and listen หูฟังเทป audio ตาเราก็ต้องจ้องมองที่ข้อว่าตอนนี้อยู่ที่ข้อไหนแล้วเสมอ อย่าลืมสิ่งที่ควรที่จะต้องเตรียมตัวระหว่างทำ part นี้ให้ดีที่สุดนะครับ โอเค มาเฉลยละเอียดกันจริงๆแล้วครับ มาเริ่มต้นกันที่ข้อที่ สามสิบสอง ครับ ในแต่ละชุดคำถามนะครับผมสิ่งที่เราจะเห็นในกระดาษคำถามเนี่ยก็คือชุดของคำถาม สาม ข้อใช่ไหมครับที่เราจะต้องอ่านเพื่อที่จะฟังแล้วมาตอบให้ถูกต้องเนี่ยจุดแรกที่ผมเน้นย้ำก็คือ understand the question นี่คือโฟกัสของเราที่แรกครับ คือโฟกัสแค่คำถามก่อนอย่างเดียว ตัว A B C D choice ยังไม่ต้องไปดูอะไรมากนะครับ ดูคำถามให้เข้าใจก่อนว่าเขาถามว่าอะไร อ่านในใจจนเข้าใจนะครับผม สามสิบสอง Why is the woman calling the store? ทำไมผู้หญิงถึงโทรเข้ามาที่ร้าน โอเค ต้องอ่านแล้วก็พยายามจำนิดหนึ่งนะครับผม สามสิบสาม What does the man ask the woman if she has ผู้ชายถามผู้หญิงว่าผู้หญิงมีอะไรนะครับผมและ สามสิบสี่ What does the man suggest the woman does with the microwave? นะครับผู้ใหญ่ผู้ชายเขาแนะนำผู้หญิงว่าควรจะต้องทำอะไรกับตัว microwave ฉะนั้นอ่านคำถามก็พอที่จะ guideline บางอย่างนะครับ แนะนำแนวทางบางอย่างได้ว่า สามสิบสอง เราต้องฟังจากบทสนทนาที่ผู้หญิงพูด น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถตอบ สามสิบสอง ได้นะครับ ฉะนั้นเวลาที่ผู้หญิงอยู่ในบทสนทนาแล้วเราได้ยินเสียงของผู้หญิงพูดเนี่ย ก็ควรที่จะต้องโฟกัสที่ สามสิบสอง ก่อน สามสิบสาม สามสิบสี่ นะครับผมดูแล้วเกี่ยวข้องกับผู้ชาย the man ใช่ไหมครับ ฉะนั้นตรงจุดที่ผู้ชายกำลังสนทนาก็ควรที่จะต้องสนใจ สามสิบสาม และ สามสิบสี่ มันก็ช่วยให้เราสามารถวางกลยุทธ์ก่อนที่จะฟังได้นะครับ นอกจากอ่านคำถามให้เข้าใจเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าจะต้องตอบอะไรแล้วก็สามารถทำในส่วนนั้นได้ด้วยอ่ะถ้าเวลายังเหลือและ audio ยังไม่ขึ้นมานะครับผมก็ดูตัวคำตอบแบบรวดเร็วในลักษณะของคำว่ารวดเร็วและคำว่าสแกนก็คืออ่ะมันมีคำสำคัญคำว่าคำสำคัญ keyword โดยส่วนมากจะเป็นคำนามและคำกริยา noun กับ verb ฉะนั้นก็ดูเร็วๆครับว่า A B C D ใน สามสิบสอง มี verb noun อะไรบ้างนะครับ buy product complain product speak manager ask receipt แค่นี้ครับ ไม่ต้องไปแปลอะไรมาก แค่ดูว่าอ๋อมันมีคำนี้อยู่ในนั้น เพื่อที่เผอิญว่าถ้าเกิดสมมุติเขาพูดคำว่า complain มาสมมุตินะครับ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่า complain หรือเกี่ยวข้องกับคำว่า manager มา รู้ทันทีว่าอ๋อต้องมาตอบข้อที่ สามสิบสอง ต้องมาโฟกัสเพื่อพิจารณาในข้อที่ สามสิบสอง นั่นเองนะครับ สามสิบสาม มีคำว่า microwave proof purchase local store refund ดูเร็วๆนะครับ scan ดูแค่ว่าอ๋อมีคำนี้อยู่ในข้อที่ สามสิบสาม ฉะนั้นเมื่อเขาพูดถึงคำว่า microwave หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่า proof หรือคำว่า refund นะครับ ก็ เท่ากับว่ากำลังอยู่ในช่วงของข้อที่ สามสิบสาม นั่นเองนะครับผม เช่นเดียวกัน สามสิบสี่ take back shop replace throw out speak customer helpline ดูเร็วๆนะครับสำหรับตัว answer choice เรามีเวลาในการสแกนคำตอบเอออ่านคำถาม understand the questions และ scan answers โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีเท่านั้นเอง นั่นก็คือช่วงเวลาระหว่างที่ audio ชุดที่แล้วจบกับ audio ชุดถัดไปที่กำลังจะขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่เราควรจะต้องไปเตรียมตัวดูคำถามและคำตอบนะครับ อย่าลืม ถ้าจำเป็นที่จะต้องตีความวิเคราะห์ในข้อที่ผ่านมาที่จะต้องเลือกก็พยายามทำให้สั้นที่สุด แล้วก็อย่าลืมเผื่อเวลาไปเตรียมตัวในชุดถัดไปด้วยนะครับ โอเคอ่ะแล้วก็จะต้องบอกว่าในทุกๆ part ใช่ไหมครับ ในตอนต้นจะมีคำนำคำแนะนำ directions ขึ้นมาทั้ง part หนึ่ง part สอง part สาม part สี่ พวก direction พวกนั้นถ้าเราเคยฝึกทำข้อสอบ TOEIC New Version มาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องฟังครับ เอาเวลาตรงนั้นมาเตรียมตัวที่จะทำข้อสอบดีกว่านะครับ นั่นก็คือมาอ่านคำถามและสแกนคำตอบ ใช้เวลาตรงนั้นให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โอเค ในลำดับถัดไปนะครับผมเรามาดูคำศัพท์ในส่วนของท่อนของคำชุดคำถามตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะได้เข้าใจนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม complain ร้องเรียน complain เป็น verb นะครับหมายถึงร้องเรียน um, receipt ตัว P ไม่ออกเสียงนะนี่เป็นคำหนึ่งที่เจอบ่อย เป็นคำสำคัญใน TOEIC มากเลยนะครับผม receipt คือเอกสารใบเสร็จรับเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นคำที่หลายคนออกเสียงเป็น receipt นะครับ เพราะว่ามันมี P อยู่แต่อย่าลืมนะครับในภาษาอังกฤษหลายๆคำสิ่งที่เขียนกับสิ่งที่ออกเสียงมันไม่เหมือนกันนะฮะในข้อสามสามครับผมมีคำว่า proof หมายถึงหลักฐานหลักฐานของการซื้อใช่ไหม purchase หมายถึงซื้อนะครับผมคำนี้ก็เจอบ่อยแล้วนะเราก็มาเน้นย้ำที่คำว่า proof แทนเป็นคำนามนะครับผมก็อาจจะเคยได้ยินคำกริยา prove ด้วยเหมือนกันที่แปลว่าพิสูจน์นะครับก็ลักษณะเดียวกันสิ่งเครื่องเอามาพิสูจน์ก็คือหลักฐานไม่ใช่เป็นคำนาม แต่ว่าไม่ใช่เป็นคำนามจะต้องเป็น P R O O F ในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเป็นคำกริยาที่แปลว่าพิสูจน์จะเป็น P R O V E นะครับผมก็จะเขียนต่างกันนะครับข้อ สี่ ครับ local คำนี้ก็ค่อนข้างเป็นคำที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ local local ใช่ไหมร้าน local ก็ก็ถ้าแปลตามพจนานุกรม local จะหมายถึงว่าท้องถิ่น แต่แปลแบบนั้นในในหลาย ๆ บริบทมันก็จะตลกนิดนึงนะครับ ก็แปลว่าในพื้นที่อาจจะอาจจะสามารถนำไปใช้ได้หลาย ๆ กรณีมากกว่า บอกว่าร้านในท้องถิ่นก็ได้นะครับผมแต่ต้องบอกว่าความตั้งใจในการแปลสิ่งที่ต้องการสื่อสารออกมาเนี่ยมันหมายถึงว่าสิ่งที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับเพราะคำว่าท้องถิ่นอาจจะอาจจะเป็นการตีความในเชิง ภูมิศาสตร์มากเกินไปหน่อยหนึ่งนะครับ refund นะครับ <coughs> การคืนเงิน ต้องบอกว่า fund F U N D ข้างหลัง fund หมายถึงเงินทุนกองทุนด้วยตัวมันเองอยู่แล้วเป็นคำนามได้ และเป็นคำที่เจอบ่อยใน TOEIC เช่นเดียวกันในเรื่องของการเงิน refund ก็คือทำให้เงินกลับมาที่เดิมก็คือคืนเงินนะครับจำง่ายๆนะครับแต่แน่นอนจำได้ง่ายอยู่แล้วเพราะว่าคำนี้เจอในร้านหลายๆร้านที่เราไปช้อปปิ้งนะครับอ่า replace นะครับ replace replace นะครับ replace หมายถึงแทนที่อันเดิมโอเค อันนี้ stress ที่คำข้างหลังนะครับผมพยางค์ที่สอง replace place นะครับ replace โอเค หมายถึงตรงนี้ต้องเข้าใจว่า place ตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงสถานที่ place มันมี สอง ความหมายหลักๆนะครับ เขียนเหมือนกันเลยอันแรกคือ place ที่แปลว่าสถานที่ อันที่สองคือ place ที่แปลว่า วางนะครับ เป็นคำกริยา เราเคยเจอคำนี้ไปแล้วนะครับ ตอนช่วงต้นของ listening test เลยนะครับ เมื่อใช้คำว่า place แปลว่าวางแล้ว re ที่แปลว่าทำซ้ำเนี่ย มาวางซ้ำใหม่ มาวางที่เดิมก็คือแทนที่ไง ใช่ไหมนี่คือแนวทางการจำคำนี้นะครับผมอ่ะต่อมานะครับ throw something out throw out throw คือโยน throw เฉยๆคือโยนครับ จะโยนลูกบอลเป็นต้นแต่ว่า throw out คือโยนทิ้ง throw ระหว่าง throw กับ out สามารถมีคำนามมาเติมได้นะครับ เพื่อระบุว่าโยนอะไรออกไปนั่นเองอ่ะ helpline ก็สาย line ตรงนี้หมายถึงเส้นใช่ไหมถ้าแปลในความหมายแบบดั้งเดิมมันเส้น เส้นช่วยเหลือ แต่เส้นตรงนี้คือเส้นโทรศัพท์ครับ ก็คือสายนั่นเอง สาย สายช่วยเหลือ แต่ภาษาไทยแปลว่าสายช่วยเหลือจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่ หมายถึงสายด่วนนะครับ ก็คือคำว่า helpline ได้เลย ก็เป็นคำที่แปลมาตรงตัวนะครับในภาษาอังกฤษไม่ใช่คำว่า quick line นะครับ ใช้คำว่า helpline สายด่วน โอเคลำดับถัดไปก็จะเปิด audio ซ้ำให้ทุกคนได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะไปเฉลยกันว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็เหมือนกับทำซ้ำอีกรอบหนึ่งมาลองพิจารณาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดยที่ผมจะเปิดเทปสคริปต์ขึ้นมาให้ก่อน นี่คือเทปสคริปต์นะครับ ส่วนที่เป็นบทพูดในเทป เรียกว่าเทปสคริปต์นะครับนักเรียนบางคนอาจจะไม่ต้องดูเทปสคริปต์ก็ได้ ฟังอย่างเดียวให้เหมือนกับการทำอีกรอบหนึ่งเหมือนกับการสอบจริง ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับผมหรือบางคนอาจจะเลือกที่จะดูเทปสคริปต์เพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าคำนี้แปลว่าอะไร ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกัน จะดูหรือไม่ดูได้ทั้งคู่นะครับผมหรือจะทำทั้งสองอย่างเลย วนกลับมาฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผมก็ผมเปิดเทปสคริปต์ไว้ให้ เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนของเฉลยแล้ว ก็หวังว่าเทปสคริปต์การดูการฟังประกอบกับเทปเทปสคริปต์นะครับผมสำหรับนักเรียนหลาย ๆ คน ก็ช่วยพัฒนาการฟังได้ดีครับอ่ะมาฟังกันอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเฉลยนะครับ
Questions thirty-two through thirty-four refer to the following conversation.
Hey, I bought a microwave from your shop last week, but it's already broken. The light comes on and it makes a noise, but the food never gets hot.
Oh dear, I do apologize. Everything we sell is guaranteed for three years, so there won't be any problem getting a replacement or a refund, if you have still got the receipt.
I usually keep my receipts just in case something like this happens, but this time my husband threw it out.
Oh dear, without a receipt, we can't issue a refund.
That doesn't seem very fair. I can assure you I bought the microwave when I said I did. I can prove it with my bank statement if necessary.
Well, it's company policy to only accept receipts to issue refunds, but it might not matter so much when swapping a faulty product. So probably the best thing to do is to bring it into the shop and speak to the manager. Hopefully they will be able to help you. We take customer service extremely seriously.
โอเคนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นบทสนทนาของผู้หญิงสำเนียงอเมริกันนะครับ เอ เอ็ม American และผู้ชายสำเนียง British อังกฤษนั่นเองนะครับผมก็ความเร็วค่อนข้างเร็วนะ ถือว่าเป็นสำเนียงและความเร็วที่ฟังไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่ามีความท้าทายในระดับมาก ๆ ระดับหนึ่ง มาดูในแง่ของความหมายกันก่อนมาอ่านกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปตอบนะ Hey, I brought a mic I bought a microwave from your shop last week. ฉันซื้อ bought เป็น verb สองของ buy ใช่ไหมครับ ที่แปลว่าซื้อ but it's already broken นี่เป็น present perfect tense นะครับ นั่นก็คือมีการใช้ has apostrophe s ตรงนี้ย่อมาจาก has รู้ได้ยังไงว่าเป็น has เพราะว่าข้างหลังเป็น en นะครับผม แล้วก็ใช้คู่กับ already ด้วย already เป็นคำ adverb ทางเวลาที่มักจะใช้คู่กับ tense นี้อยู่แล้วนะครับผม นั่นหมายถึงว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วและมีผลมาจนถึงปัจจุบันใช่ไหมครับ อ่า มันพัง it's broken แปลว่าพังนะครับ มันพังไปก่อนหน้านี้ แล้วมันก็ยังพังอยู่ยังแก้ไม่ได้ในตอนนี้นั่นเอง The light comes on and it makes a noise noise เสียงรบกวนนะครับผม ไฟมันขึ้นมาแล้วมันมีเสียงออกมา เสียงที่ไม่พึงประสงค์ออกมานะครับ but the food never gets hot แต่ว่าอาหารไม่อุ่นเลย ไมโครเวฟต้องอุ่นอาหารได้แต่อาหารมันไม่อุ่นเลย oh dear เป็นคำอุทานครับผม ต่อมาผู้ชายพูดนะครับ oh dear เป็นรูปแบบการพูดแบบ British มากนะครับ นั่นก็คือตายจริงโถคุณลักษณะนั้นนะประมาณนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างมีความแบบมีสไตล์ของเขานะครับ นะโถคุณนะครับ ขออภัยจริงๆ คุณประมาณนั้นในในความหมายแบบภาษาไทยพูดแบบลูกกรุงนิดหนึ่งนะฮะ I do apologize ก็คือ I'm sorry ความหมายลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ I do apologize กับ I'm sorry apologize เป็น verb นะครับ ลงท้ายด้วย ize เป็น suffix ของคำกริยาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหมายถึงขออภัย Everything we sell is guaranteed for three years. Guarantee เราทับศัพท์มาตรงๆ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือรับประกันนั่นเองนะครับ เวลาใช้ กับสิ่งที่ถูกรับประกันเราก็ต้องใช้เป็น passive voice ใช่ไหมครับ เพราะว่าสิ่งของ everything we sell เป็นสิ่งของนี่คือประธาน เมื่อใช้คู่กับคำนี้ก็ต้องถูกรับประกันโดยคนนะครับ สิ่งของไปรับประกันอะไรไม่ได้ต้องถูกรับประกันเลยต้องใช้เป็น passive voice อย่าลืม passive voice คือมี verb to be แล้วตามด้วย verb ed นะครับผม verb ช่องที่ สาม นั่นเอง for three years เป็นระยะเวลา สาม ปี for เมื่อตามด้วยเวลา for มีหลายความหมายแปลว่าโดยก็ได้เพื่อก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ามีข้างหลัง ถ้าข้างหลังเป็น duration หรือระยะเวลา for นั้น หมายถึงใช้เวลาเท่าไหร่ นั่นเองนะครับผม หรือในอีกมุมหนึ่งองค์ความรู้ก็คือว่าถ้ามีเวลาตามหลัง for เวลานั้นต้องเป็น duration เวลานั้นต้องเป็นเวลาแบบช่วงเวลาจะเป็นเวลาแบบเฉพาะเจาะจง specific time ไม่ได้นะครับ แบบ for แล้วตามด้วย three p m ไม่มีนะครับ เราไม่ใช้ลักษณะแบบนั้น ต้องเป็นช่วงเวลาอ่ะ so there won't be any problem in getting a replacement or a refund ดังนั้นก็จะไม่มีปัญหาในการใช้ก็จะไม่มีปัญหาในการขอทำของทดแทนหรือว่าของ refund เงินคืนนะครับผม if you still got a receipt ถ้าเกิดคุณยังมีใบเสร็จเก็บใบเสร็จไว้อยู่แน่นอนก็เป็นลักษณะนโยบายทั่วๆไปนะครับผมทีนี้ปกติแล้วเวลาของที่มีปัญหาเนี่ย เมื่อเราเพิ่งซื้อของไปสิ่งที่สามารถทำได้มักจะมี สอง แนวทางนั่นก็คือ replacement ก็คือเอาของไปเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นชิ้นใหม่ หรือ refund นะครับ ก็คือขอคืนเงินนะครับ มี สอง ทาง I usually keep my receipts just in case something like this happens. ปกติแล้วฉันจะเก็บใบเสร็จของฉันไว้ในกรณีที่อะไรแบบนี้เกิดขึ้น แต่ครั้งนี้สามีของฉัน threw it out. Threw มาจาก throw นะครับ เป็น verb ช่องที่ สอง throw โยนทิ้งออกไป โยนใบเสร็จทิ้งไปแล้ว Oh dear. Without a receipt, we can't issue a refund. นี่เป็นคำที่น่าสนใจครับ Issue เป็น verb ช่องที่หนึ่งนะ เจอบ่อยใน TOEIC เจอบ่อยในธุรกิจ issue เมื่อเป็น verb นะครับผม มันมีทั้ง verb ทั้ง noun เขียนเหมือนกันเลยนะ เหมือนกับคำว่า place ที่มีทั้ง verb ทั้ง noun เขียนเหมือนกัน แต่คนละความหมาย issue เป็น verb หมายถึงออกเอกสารนะครับผม issue refund ก็คือออกเอ่อเงินคืนให้ อาจจะหมายถึงว่าออกใบเสร็จที่บอกว่าคืนเงินให้แล้ว แล้วก็เอาเงินแนบไว้ด้วยนะครับ โดยปกติแล้ว issue จะจะใช้หลักๆ หมายถึงเกี่ยวข้องกับการออกชิ้นเอกสารออกมานะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นคำนาม issue ก็จะมี สอง สาม ความหมายอีกเช่นเดียวกัน นั่นก็คือแปลว่าประเด็นปัญหาก็ได้นะครับ We have an issue เรามีปัญหาแล้วแหละนะครับ หรือ issue เมื่อใช้กับในธุรกิจเกี่ยวกับการสิ่งตีพิมพ์ issue ก็จะแปลว่าฉบับ โดยส่วนมากเราจะใช้กับเรื่องของนิตยสารนะครับผมแบบ issue หนึ่ง ก็คือฉบับที่ หนึ่ง เป็นต้นนะครับผมก็ต้องดูว่ามันเป็นคำนามหรือคำกริยา That doesn't seem very fair นั่นฟังดูไม่ยุติธรรมเลย ฉันแค่ทำใบเสร็จหาย ทำไมฉันถึงขอ refund ไม่ได้ I can assure you นะครับ assure เนี่ยหมายถึงทำให้มั่นใจจำง่ายๆมีคำว่า sure อยู่ เหมือนเป็นคำกริยาของคำว่า sure นะครับผม จริงๆ sure ก็มีคำกริยาที่เกี่ยวข้องกับ sure หลายคำนะ แต่ assure ก็คล้ายๆกับ guarantee นั่นแหละนะ แต่ guarantee จะใช้ในเชิงของรับประกันสินค้า รับประกันผลิตภัณฑ์นะ แต่ assure ก็คือเป็นคนให้ความมั่นใจไปรับประกันอีกคนหนึ่งฉันรับประกันคุณได้เลยว่าฉันซื้อจริง ๆ คือรับประกันตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไปออกเอกสารอะไรให้นะครับ ถึงแม้เป็นการรับประกันด้วยใจแบบนี้ใช้คำว่า assure ในความหมายในลักษณะนั้นนะครับว่าฉันซื้อไมโครเวฟจริงๆ ฉันสามารถพิสูจน์ให้ได้ prove ตรงนี้เป็น verb นะครับของ proof ตัวนี้นั่นเองนะฮะอ่ามีอยู่ตรงนี้ที่อธิบายไป P R O V E prove เป็น verb พิสูจน์นะครับ ตรงนี้ proof เป็น noun เขียนไม่เหมือนกันนะครับ แปลว่าหลักฐานหรือจริงๆอ้างอิงความหมายลักษณะเดียวกันก็ได้คือเครื่องพิสูจน์สิ่งที่เอามาพิสูจน์นั่นเอง ฉันพิสูจน์ได้จาก bank statement ของฉันถ้าจำเป็นนะครับ เราใช้ทับศัพท์คำนี้อยู่แล้วเนาะ bank statement if necessary ถ้าจำเป็น แล้วก็แปลตรงๆนะครับ ถ้าจำเป็น Well, it's company policy companies it's company policy to only accept receipts to issue refunds เป็นนโยบายของทางบริษัทนะครับที่จะรับยอมรับหรือรับเงื่อนไขที่จะรับใบเสร็จ เพื่อที่จะออกเอกสารทำการคืนเงินให้ ความหมายคือในลักษณะนี้นะครับ But it might not matter so much when swapping a faulty product. แต่มันไม่ matter เท่าไหร่ matter นะครับ มี สอง ความหมายเช่นเดียวกัน คล้ายๆกับ issue และ place matter เมื่อเป็น verb ตรงนี้รู้ได้ไงว่าเป็น verb เพราะมันอยู่ข้างหลัง might นะครับ might not เนี่ยเป็นตัวบอกปฏิเสธ แต่ might เป็นคำกริยาช่วย โดยหลักเลยของคำกริยาช่วย can could may might will would และอีกนิดหน่อยนะครับผม พวกนี้ต้องใช้โดยที่มีคำกริยาหลักตามหลัง และคำกริยาหลักเมื่อตามหลังต้องเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง อย่าลืมประเด็นนี้ด้วยนะครับ ไฮไลท์จดไว้ข้างๆ ในโน้ตของเรา เพื่อองค์ความรู้ที่ครบถ้วนของของ TOEIC นะครับอ่าในภาษาอังกฤษ It might not matter matter เป็น verb เมื่อเป็น verb หมายถึงว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นสิ่งสำคัญ แต่มันอาจจะไม่เป็นเรื่องสำคัญเท่าไหร่ความหมายคืออย่างนี้ เมื่อแลกเปลี่ยน swap คล้ายๆกับ change exchange นะครับผมคือเอาของมาเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันเป็นคำที่ไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่เป็นคำที่ใช้ในบริบทสนทนามากกว่านะครับผมเมื่อเอาของมาเปลี่ยนเอาของที่ใช้งานไม่ได้มาเปลี่ยน ของที่ใช้งานไม่ได้ก็คือคำว่า faulty product faulty ใช้งานไม่ได้ พังเสียหาย มาจากคำว่า fault นะครับ fault ที่แปลว่าข้อผิดพลาดนะครับผมซึ่ง faulty ก็เป็น adjective ที่หมายถึงว่าถ้าแปลตามความหมายดั้งเดิมก็คือที่มีข้อผิดพลาดก็คือที่ใช้งานได้ไม่เหมือนที่ตั้งใจไว้ก็คือใช้งานไม่ได้เสียพังนั่นเองนะครับผม อ่ะกลับมาที่คำว่า matter นิดหนึ่ง matter หมายถึงเอ่อเมื่อเป็น verb หมายถึงเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อเป็น noun หมายถึงภารกิจด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นหมายถึงสถานการณ์ก็ได้เหมือนกันนะครับผม the matter ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งของ matter ก็คือวัตถุครับ เราจะเจอคำว่า matter ในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยพูดถึงวัตถุเทียบกันกับสมมุติว่าสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุก็คือแบบพลังงานเนี่ยพลังงานและวัตถุสสารอ่ะความหมายของ matter คือสสารวัตถุ ในความหมายเชิงฟิสิกส์จะเป็นลักษณะนั้นนะครับผม โอเคก็จบแล้วครับ so probably so probably the best thing to do is to bring it in to the shop and speak to the manager ดังนั้นแล้วสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือเอาไมโครเวฟนี้เข้ามาและคุยกับผู้จัดการ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า hopefully hope หวังนะครับผม hopefully ก็ในความหมายภาษาไทยก็คือหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับเป็น adverb เอามานำหน้าประโยคนะครับผมเขาจะช่วยคุณได้นะครับ they will be able to help you. Able เป็น adjective นะครับหมายถึงสามารถเขาสามารถช่วยคุณได้ ฉะนั้น able เมื่อเป็น adjective เวลาใช้โดยปกติส่วนมากก็ต้องวางไว้ข้างหลัง verb to be นะครับผม We take customer service extremely seriously. เราให้ความสำคัญกับ customer service การบริการลูกค้าอย่าง serious อย่างยิ่ง ในแง่ของที่มาของคำตอบนะครับผม สามสิบสอง ต้องตอบข้อไหนดีคำตอบคือข้อ B ชัดเจนนะครับผม เพราะว่าอะไรครับที่มาค่อนข้างชัดเจน เขาโทรมาบอกว่าไมโครเวฟมันพังแล้วใช่ไหมฉันทำยังไงดีเครื่องมันเปิดแล้วอุ่นอาหารไม่ได้ นี่แหละ ความหมายทั้งหมดนี้สรุปมาได้ว่ามันคือการ complain about product นะครับ คือการร้องเรียนแจ้งสิ่งที่ผิดพลาดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับผม โอเค เดี๋ยวสลับกันนะครับ ข้อ D นี่คือสิ่งที่ผู้ชายถาม ซึ่งมันก็คือคำตอบข้อ สามสิบสาม เช่นเดียวกันครับ สิ่งที่ผู้ชายขอผู้หญิงถามว่าผู้หญิงมีอะไรก็คือขอให้ผู้หญิงนำสิ่งนี้มาเพื่อที่จะนำไมโครเวฟที่พังขอ refund หรือขอเปลี่ยนนะครับ นั่นก็คือ a proof of purchase นะครับ a proof หลักฐานของการซื้อ ซึ่งมันก็คือการเขียนอีกแบบหนึ่ง paraphrase นะครับ คือเขียนอีกแบบหนึ่งของคำว่า receipt นั่นเองนะครับผมใบเสร็จรับเงินก็คือหลักฐานการซื้อความหมายเดียวกันนะครับผมอ่ะซึ่งมันก็ดูได้เวลาที่ระหว่างฟังเนี่ย ตอนนี้เขาบอกว่า if you still has got the if you have still got the receipt ตรงนี้แหละที่เราจะฝนได้เลยครับ สามสิบสาม proof of purchase ฝนได้ทันทีนะครับอ่ะและต้องบอกว่าถึงแม้ว่าผู้ชายจะถามว่า if you still has got if you have still got the receipts แค่จุดนี้จุดเดียว แต่คำว่า receipts ก็ยังย้ำไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ในอีกสองถ้อยคำบทสนทนา ซึ่งก็ถือว่าเป็นนี่คือวิธีการช่วยของผู้ออกข้อสอบสำหรับผู้สอบที่อาจจะฟังตรงนี้ไม่ทัน เขาก็ยังย้ำคำว่า receipt เรื่อยๆ นี่คือถือว่าทำให้การฟังง่ายขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับผู้ออกสอบนี่ถือว่าทำให้ลดระดับความยากลงนะ I usually keep my receipts มีการพูดถึง receipts. Oh dear, without a receipt we can issue a refund.
ก็ย้ำครับว่าเออเขาขอ receipt นะ แล้วก็ต้องจับประเด็นให้ได้ว่ามันคือหลักฐานการซื้อนั่นเองนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ เวลาฟังเมื่อเรามั่นใจว่านี่คือคำตอบฝนเลยอย่ารอนะครับ ฉะนั้นแล้วตั้งแต่บทสนทนาแรกมาที่ผู้หญิงพูดนะครับ Hey, I bought a microwave from your shop last week. I bought a microwave from your shop last week. It's already broken. ฝนเลยครับ รู้สึกว่าอ๋อเขาพูดถึงข้อเสียของผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ใช้ไม่ได้ มันคือการร้องเรียนผลิตภัณฑ์นี่ สามสิบสอง ครับ ฝนเขาบีไปเลย ไม่ต้องรอนะครับ และเมื่อเราได้ยินผู้ชายสนทนา พูดว่า if you have still got the receipt ก็ฝนเลยครับ ข้อ B สามสิบสาม ไม่ต้องรอนะครับผม โอเค สามสิบสี่ มาจากตรงไหนครับคำตอบ What does the man suggest the woman does with the microwave? ผู้ชายแนะนำให้ผู้หญิงทำอะไร สุดท้ายแล้วผู้หญิงบอกว่าอ่านจับใจความฟังได้ว่านะครับผมตัว receipt สามีของเขาโยนทิ้งไปแล้วไม่มีนะครับ ผู้ชายก็เลยแนะนำให้เอามาไว้ที่ร้านอยู่ด้านล่างถ้อยคำสุดท้ายเลยนะครับในประโยคสุดท้ายเลย The best thing to do is to bring it into the shop นะครับ and speak to the manager. Best thing to do is to bring it in the shop นี่คือประเด็นของคำตอบครับ Take it back to the shop ซึ่งในข้อ A ก็เขียนแทบจะตรงตัวกันเลยนะครับผมกับสิ่งที่เขาพูด อย่างไรก็ตาม ตรงนี้อยากชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่เป็น distractions หรือสิ่งที่มาสับขาหลอกเล็กน้อย นี่ถือว่าเล็กน้อยแล้วนะครับใน part สามนั่นก็คือตรงที่ผู้ชายพูดอีกนิดนึงว่า and speak to the manager นี่คือลักษณะของการที่ผู้ออกข้อสอบมีการสอดแทรกความยากมานิดนึงทำให้เราไขว้เขวถ้าเกิดฟังแบบไม่ได้ตั้งสติไว้ดีมากเท่าไหร่นะครับผมอาจจะเขวได้ก็เป็นกลเม็ดนะครับผมของผู้ออกข้อสอบนะครับเขาเขาใช้คำว่า speak to the manager เพราะว่าใน สามสิบสี่ เนี่ยมันมีการใช้คำว่า speak ในข้อ D ด้วยนะครับ speak to the customer helpline เห็นไหมฮะ ซึ่งมีการให้คำที่ตรงกันกับข้อ D แต่มันไม่ใช่ข้อที่ถูกนั่นเอง เพราะว่าเขาแนะนำให้ speak to the manager เขาไม่ได้แนะนำให้ speak to the helpline ไม่ได้ให้โทร แต่ให้ไปคุยกับผู้จัดการที่สาขาของเขาเลย และการใช้คำว่า speak ที่มันลิงก์กันกับข้อที่ข้อที่ข้อ D นะครับ speak ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังไว้ อันนี้ถือว่าเบาแล้วนะครับผม ในบางทีเขาอาจจะมีการใช้คำหลาย ๆคำใน choice ที่ไม่ได้ถูกมาใส่สอดแทรกไว้ในบทสนทนาให้เราเขวได้นะครับผม ดังนั้นแล้วอย่าลืมในการพัฒนาและทำ part สาม part สี่ จริง ๆ หมายถึง TOEIC listening test ทั้งหมดให้ดีเนี่ย นอกจากฝึกข้อสอบและนำเอา trick เทคนิคไปใช้แล้วก็ควรที่จะต้องพัฒนาทักษะความสามารถด้านการฟังในชีวิตประจำวัน และในภาษาอังกฤษในภาพรวมอย่างต่อเนื่องนะครับผมจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด โอเค และตรงนี้ก็เชื่อว่าเป็นชุดคำถามที่เตรียมความพร้อมใน TOEIC Mini Test ตรงนี้เราได้ดี แล้วก็มีคำศัพท์มากมาย เกิน สามสิบถึงสี่สิบ คำในแค่ชุดเดียว ไปดูกันต่อในชุดถัดไปครับ พบกับคำถามข้อที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ครับผมอันดับแรกเช่นเดิมนะครับผมสิ่งที่เราเห็นในกระดาษคำถามมีแค่คำถาม สาม ข้อนี้นะครับ และจุดแรกที่เราต้องดูคือ understand the question